อะไรเนี่ยม้าไหนบอกจะพามาเที่ยวไงพามาวัดทำไมเนี่ย
เอาก็พามาวัดพามาทำบุญไงเล่าแล้วเชื่อหมาม้าสิในวัดอ่ะมีอะไรให้เที่ยวเยอะเลย
ไปทุกคนมาดูกันรอบนี้ม้าจะเชื่อได้ไหม
นี่คือไฮไลท์ของที่นี่ก็คือโบสถ์สีเงินแล้วเดี๋ยวหมาม้าจะพาไปดูพญานาคเบบีด้วย
นอกจากจะมีหมูเด้งแล้วยังมีพญานาคเบบีอีกด้วยเหรอ
พญานาคเบบีเป็นยังไงหนูก็อยากรู้นะแต่ตอนนี้มีลาบูบูด้วย น้องก็น่ารักด้วยนะ
หยอดเหรียญ400แบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญใส่ไปทีละปึกเลย 1 2
โหโบสถ์สีเงินสมกับเป็นโบสถ์สีเงินจริงๆสวยตะการตามากเลยค่ะ
ไปให้อาหารปลาคาร์ฟกัน
เจอสะพานกระจกอีกแล้ว
เรามาลุ้นกันว่าปลาจะหิวไหม
อุ้ย ปลามันหิวสนุกมากเลย
เนี่ยให้อาหารปลาบนสะพานกระจกด้วยสนุกดี
ต่อไปให้อาหารเต่า
ต่อไป
นี่ไงกินใหญ่เลย ผมระวังหน้าทิ่มตกน้ำนะลูก
อุ้ย เฮ้ย
เจ๊พาระวัง
อุ้ยกัดไม่โดน โอ้น้องกัดไม่โดน อ้ำ
เนี่ยเขายื่นหัวมาเนี่ย มาว่ามันไม่ชอบกินกล้วยนี่มันชอบกินแตงกวา
ไปกินแล้ว
นี่เห็นไหมพอเป็นแตงกวานะงับเลยแต่พอเป็นกล้วยนะ พอเป็นกล้วย
อุ้ย
เมิน อ๋อน้องไม่ชอบกินกล้วยเธอ
ไอตัวนี้ชอบกินกล้วย
หรอน้องชอบกินแตงกวาดูนะดูนะดูนะ
เอ้าบ้วน
นี่แย่งกันกินเลย พร้อมเคยให้อาหารเต่าแบบนี้ไหมลูก
ไม่เคยเลยมันสนุกมาก
น้องพามเคยให้อาหารเต่าแบบนี้ไหมลูก สนุกไหม
สนุกดี
ถึงแล้วลานพญานาคแค่ทางเข้าก็อลังการแล้ว
ดูสิหมามาว่าท่านกำลังยิ้มต้อนรับทุกคนอยู่นะ
หูทางเข้ายาวมาก มันยาวจริงๆ
โอ้โห มีพญานาคกี่ตัวเนี่ย ดูท่านทำหน้าสิ
เสมือน
สมกับเป็นวังพญานาคเลย เพราะมีทั้งครอบครัวพญานาค
นี่พญานาค ข้างหลังนั่น พญานาค พญานาค
คนมาถ่ายรูปกับพญานาคเบบีกันเยอะแยะเลยทุกคน เป็นยังไงบ้างหม่าม้าพามาเที่ยววัด
สนุกเกินคาด เกินคาดมาก
เออ
โห
ไม่คิดว่ามาวัดแล้วจะสนุกแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ไม่คิดว่าจะมีให้อาหารเต่าด้วย
พญานาค
โอเคถ้าใครจะมามาได้ที่ไหนคะ
วัดดอนใหญ่
มาด้วยที่วัดดอนใหญ่
โอเค